สวัสดีครับ พบกับ Life Forward ตอนที่ 30 นะครับ ขยายขีดจำกัดแห่งประสบการณ์ เทคโนโลยีทำให้เราเข้าถึงประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์ VR ที่หลายคนอาจจะเคยได้ลองใช้ไปแล้วบ้างนะครับ นอกจากแค่ดูหนังเล่นเกมเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ในการฝึกฝนทักษะในสภาพแวดล้อมจำลองต่างๆนะครับ ให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกายให้มันสมจริงนะครับ อย่างเช่น ฝึกออกกำลังกาย ฝึกการขับเครื่องบิน ยิงปืน ขับรถ อะไรต่างๆนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ในโลกเสมือน เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ตื่นตัวเนอะในการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งหมดนะครับ ที่ใน Life Idea อยากจะพูดถึงโอกาสนะครับ และสิ่งที่เป็นข้อพึงระวังด้วยเนอะในการที่เราจะใช้โลกเสมือนอย่างไร ให้เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะครับ 3 สิ่งที่เป็นโอกาสครับ 1 เลยคือความสุขนะครับ เป็นโอกาสดีมากเลยที่เราจะได้นะครับ มีความสุขกับสิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถทำได้เลยในชีวิตจริงนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะได้ลองล่องลอยท่องเที่ยวไปในโอกาสอันกว้างใหญ่ หรือลองผจญภัยใต้โลกบาดาลนะครับ มีฝูงปลา มีปะการังอยู่รอบๆที่เราอาจจะไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริง เป็นความสุขมากๆ ข้อที่2ครับ คือได้ฝึกฝนทักษะนะครับ เป็นทักษะใหม่ๆที่เราฝึกได้ในโลกจำลอง ไม่ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์จริง ไม่ต้องไปเรียนในสถานที่จริงนะครับ อย่างเช่นการฝึกทำขนม เราไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องซื้อวัตถุดิบอะไรมากมาย แค่เข้าไปอยู่ในโลกจำลองเนี่ย แล้วกดปุ่มมีอะไรก็สามารถลองใช้มือเนี่ยจับทำได้ แทบจะเหมือนจริงเลยนะครับ ข้อ3คือได้สังคมใหม่ๆครับ มีผู้คนจากทั่วโลกให้เราได้พบปะมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยนะครับทำกิจกรรมด้วยกัน และเป็นโอกาสต่อยอดในเชิงธุรกิจอีกมากมายเลยนะครับ ส่วนข้อพึงระวังหลักๆนะครับก็คือประสบการณ์ในโลกเสมือนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำลองถูกสังเคราะห์ออกแบบมานะครับไม่ว่าวัตถุสิ่งของหรือผู้คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์เนี่ยเป็นแค่สิ่งจำลองนะครับ คนเขาไม่ใช่มนุษย์จริงๆ เป็นเพียงแค่ร่างอวตารนะครับ การที่เราอยู่ในโลกเสมือนนานเกินไปนะครับ สมองจะเริ่มปรับตัวแล้วเราจะเผลอนึกไปว่าโลกเสมือนที่เราอยู่ <laughs> มันเป็นโลกจริง เพราะมันสมจริงมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยไปนานๆเนี่ยตัวเราเองเนี่ยแหละ อาจจะกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง แล้วเราจะหลุดโลกไปเลย เราจะเริ่มแยกแยะไม่ได้แล้วอะไรคือโลกจริงโลกเสมือนนะครับมันสิ่งสำคัญเลยก็คือนะครับ เปิดประสบการณ์นะครับ แล้วเรียนรู้จากโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ผู้คนจริงๆตัวเป็นๆที่มีหัวใจนะครับ แล้วพบกันกับ Life Forward ครั้งหน้านะครับ